ปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดโอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
ครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า
นิ้วล็อกเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุดแล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
แล้วมันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างใน
เดินลำบากใช้ไม้เท้ากินตัวนี้ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
เฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
ดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ อ่า
แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่
นำเลยค่ะ เริ่มต้นทานอยู่ที่ 3 กล่องนะคะ ทาน 3 กล่องหรือว่าครึ่งเดือนนะคะ อาการที่เป็นอยู่ก็จะเริ่มทุเลาเบาลงแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ออกแบบมาสำหรับข้อต่อและกระดูกโดยตรงเลยค่ะนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กำลังปวดข้อปวดเข่านะคะข้ออักเสบค่ะปวดบวมแดงนะคะ น้ำในไขข้อแห้งเดินและเข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะ นั่งนานยืนนานเสียวแป๊บในข้อเดินนานไม่ได้นะคะ รวมไปถึงหมอนชาร้าวลงขานะคะ ตัวดีบูนผงตัวนี้เลยค่ะ ช่วยได้ดี
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไม่ได้ โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้ว นอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ป้าก็ซื้อยามาทานนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้วเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
วันที่ ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยก็
แสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่องแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่
ป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดี
เป็นเองลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่จริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับ นี่ครับคุณ
บอกเลยเพื่อนทุกคนน่ะใครน่ะดีบูนดีที่สุดจริงเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ยกินไปเลยไปไหนได้ไปร้องเพลงได้ไป
ตัวนี้เลย นะครับอันนี้ คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมากทานได้เลยเชื่อเถอะ
เออ ครับ ได้เลย ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลย
ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขัน3ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ อ่าพี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 แล้วค่ะเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อกเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดบางทีปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยง้าง
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะ
ค่ะ อ๋อเป็นเองเลยรู้เลย
มาเป็นเองเลยรู้
ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูลคะ
คุณณชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มันปวดมากอะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะอืม ค่ะ
มันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วก็
อ่า แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ตัด ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหนซองแรกเป็นยังไงอะความรู้สึกตอนแรกก่อน
ไม่ ซองแรกพอก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะ
ค่ะ ชงกับน้ำอะไรเนาะ
ดื่มไปชงกับน้ำเย็นพี่ชงน้ำเย็น
อ่าชงกับน้ำเย็นค่ะ
ก็บอกชงน้ำเย็นแล้วก็เราก็ ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟูมันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะ
อ่า
กลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สัก2 วัน 3 วันอะ
ค่ะ
การที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
อ่าอ่า
ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ขับรถได้นานด้วยใช่
การที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันยังล็อกอยู่มันไม่ปวดมันไม่ปวด
อืม
มันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไป2 กล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
2 กล่อง ค่ะ ค่ะ
อ๋อเพียงแค่สองกล่องวิเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
2 กล่อง ค่ะก็ยังว่าขอบคุณดีบุญ
แล้ว อือหือ ค่ะ
บอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้อง
ลองกินเองกับตัวเอง
ทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเอง ซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ ผลจริงๆ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่ละครับ
65ค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดสินใจทานดีบูลมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ค่ะ แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
2 ปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดี
นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็แนะนำค่ะให้เริ่มอยู่ที่ดีบูนผงก่อนนะคะ3กล่องค่ะ3กล่องหรือว่าครึ่งเดือนนะคะ อาการที่เป็นก็จะเริ่มทุเลาเบาลงจะเริ่มสัมผัสผลลัพธ์ได้ค่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งลดการทานลงนะคะ แนะนำค่ะให้ทานต่อนะคะครบ1เดือนค่ะ ในช่วง1เดือนเนี่ยค่ะเป็นช่วงของการฟื้นฟูเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทานให้ครบเดือนก่อนดีบูนผงตัวนี้นะคะ สะดวกชงง่ายค่ะ ทานน้อยแต่เห็นผลนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสูตรที่เข้มข้นค่ะ ออกแบบมาด้วยสารอาหารที่เข้มข้นมาก สะดวกชงง่ายค่ะ ใน1กล่องจะมีอยู่5ซองนะคะ เราชงดื่มทุกวันวันละ1ซองนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ ซึ่งน้ำเปล่าเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำปกติก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ สะดวกง่ายๆมากเลยชงดื่มหลังอาหารเช้าเท่านั้นเองค่ะนะคะทานต่อเนื่องสำหรับสารอาหารในดีบูนนะคะ ออกแบบมาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากค่ะ สารอาหารในดีบูนนะคะ สามารถช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อและรอบข้อต่อได้นะคะ เพิ่มน้ำในไขข้อค่ะ และเคลือบผิวกระดูกให้แข็งแรงด้วยนะคะ